สวัสดีค่ะหนุ่มๆวันนี้นะคะเบสมีเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้คุณสามารถมัดใจแฟนสาวได้อยู่หมัดเลยนะคะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เบสจะมาแนะนำในวันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะจากมาเวลนั่นเองนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเบสให้แฟนเบสเนี่ยได้ลองทานแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันดีมากนะคะตัวแฟนเองเขาก็ชอบตัวเราเองเราก็รู้สึกดีนะคะด้านในของเขานะคะจะเป็นแคปซูลแบบนี้บรรจุด้วยกันหกแคปซูลนะคะตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดนะคะที่อุดมไปด้วยสารสกัดนะคะที่มาจากสมุนไพรธรรมชาตินั่นเองนะคะเป็นสมุนไพรแท้ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรนะคะสารสกัดจากโสมนะคะหรือว่าสารสกัดจากถั่งเช่านะคะตัวนี้จะช่วยบำรุงร่างกายของคุณนะคะให้ดูแข็งแรงกระปรี้กระเป๋าแล้วก็รวมไปถึงนะคะช่วยทำให้สมรรถภาพนะคะดีขึ้นด้วยนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้แฟนสาวของคุณนะคะติดใจอย่างแน่นอนนะคะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการร่วมรักนะคะได้ดีมากๆเลยแล้วก็ทำให้ทั้งคู่นะคะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและนอกจากนี้ตัวนี้ยังบำรุงร่างกายด้วยนะคะทำให้ระบบภายในนะคะทำงานได้ดีนะคะแล้วก็ช่วยนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของเวลาที่คุณจะมีอะไรกับแฟนนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้มากเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะเบสก็แนะนำเลยนะคะสาวๆจะซื้อให้แฟนนะคะทานก็ได้หรือว่าหนุ่มๆนะคะจะซื้อทานเองเพื่อที่จะมัดใจแฟนสาวนะคะอันนี้ก็ได้เช่นกันยังไงเบสก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะผลิตภัณฑ์นะคะเสริมอาหารจากมาเวลนั่นเองนะคะตัวนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะคะบ๊ายบายค่ะ